ครับนี่คืออีกหนึ่งต้นนะครับนี้หนึ่งปีนะครับหนึ่งปีเศษหนึ่งปีสองเดือนประมาณนั้น ท่านปลูก ทุเรียนพันหมอนทองต้นคู่นะครับแต่อยู่ในช่องว่างของ มะม่วงนะครับห่างต้นมะม่วงประมาณสักสองเมตรห้าสิบ สามเมตรประมาณนี้นะครับ สองสาม เมตรประมาณนี้ปกติต้นมะม่วงนี้นะครับโดยขออนุญาตถอยออกมาเป็นมะม่วงที่อายุห้าปีขึ้นไปแล้วนะครับ เป็นเขียวเสวยนะครับแล้วก็มันก็มีด้วงเจาะนู่นเนี่ยท่านก็ตัดกิ่งตัดอะไรก็อาศัยเป็นร่มเงาในช่วงภาคบ่ายนะครับบังเงาทุเรียนไว้ท่านก็มาปลูกช่วงว่างนะครับ มาปลูกช่วงว่างส่วนต้นนี้น่าจะเป็นมูซันคิงนะครับต้นนี้เป็นมูซันคิง ก็ปลูกข้างๆไว้นะครับดินนี้ดินที่ท่านซื้อมาจากดินเขาเรียกว่าหน้าดินนะครับหน้าดินนานี่แหละครับหน้าดินนา แถวภาคอีสานหรือว่าแถวเพชรบูรณ์ก็จะไม่ต่างกันนะครับ ดินนาเวลาเขาใส่ปุ๋ย ที่นามากๆนะครับพอมันแห้งมันก็จะแตกอย่างนี้แหละครับแตกแล้วก็มีความ <coughs> คือมันไม่ร่วนซุยนะครับแต่เวลาโดนน้ำมันก็จะ ละลายแล้วก็มีการ มีความชื้นอยู่พอสมควรนะครับเราก็อาศัยหน้าดินอย่างนี้นะครับมาขุดผสมกับ แกลบดิบนะครับคลุกเคล้าเข้ากันหมักไว้แล้วก็อาศัยเข้ามาเสริมโคกทุเรียนประมาณนี้นะครับ ต้นนี้ก็สวยงามกิ่งก้านนี้ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ กิ่งยาวนะครับกิ่งยาวท่านใช้ปุ๋ยของ สามสิบ ยี่สิบ สิบ นะครับปุ๋ย สามสิบ ยี่สิบ สิบ นะครับ แต่สิ่งที่น่าประทับใจก็คือต้นนี้นะครับนะครับหนึ่งปี สี่เดือนนะครับ แล้วมาเห็นความประทับใจก็คือยอดแตกกระจายเลยนะครับนี่ยอดแตกกระจาย นะครับ แล้วกิ่งก้านก็ยาวนะครับทั้งยาว ทั้งยาวทั้งแตกยอดใหม่นะครับทั้ง ลำต้นก็โตนะครับลำต้นโตมากย้อนแสง ลำต้นก็โตนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับผู้ปลูกทุเรียนก็ชื่นใจนะครับในเรื่องของมีกำลังใจที่จะดูแลนะครับนี่ก็ยาวประมาณหนึ่งเมตรนะครับกิ่งตัวนี้ยาวประมาณหนึ่งเมตรนะครับก็แสดงว่ารากเขาเดินออกมาแล้วนะครับพี่เขาจะอาอาศัยในเรื่องของดินปุ๋ยหมักนะครับดินในเรื่องของอินทรีย์วัตถุไม่ว่าจะเป็นแกลบไม่ว่าจะเป็นขี้แพะขี้วัวนะครับ หรือขี้ไก่แกบนะครับแล้วก็เศษวัสดุในสวนที่ท่านมีนะครับเนี่ยอย่างอย่างประมาณนี้มีต้นอ้อยอย่างให้เห็นประมาณนี้แหละครับ เป็นต้นอ้อยนู่นนี่นั่นท่านก็จะมาสับใส่ห่างๆไว้เป็นระยะระยะเป็นใส่ทุกเดือนนะครับใส่ทุกเดือนพอมีเวลาท่านก็มาใส่นะครับ สิ่งที่ดูแลรักษาดีที่สุดช่วงนี้ก็จะเป็นทางใบไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็น ยากำจัดเพลี้ยเชื้อรานะครับ ก็ให้ทั้งฮอร์โมนตอนนี้ท่านกำลังฉีดในเรื่องของสาหร่ายอะมิโนนะครับบวกกับยาเพลี้ยนะครับเดี๋ยวในเรื่องของการผสมยานะครับ ผมขอแทรกนิดนึงเดี๋ยวกันลืมนะครับพอดีผมไป ศึกษากับอาจารย์สุเทพ นะครับ อาจารย์สุเทพสหายา ท่านบอกว่าในเรื่องของ เอ่อ กรณีฉีดในเรื่องของฮอร์โมนหรือยาเพลี้ยยา ยา ยากำจัดแมลงก็ตามไม่ควรที่จะผสมกับ ปุ๋ยเกล็ดนะครับที่เป็น เอ็น พี เค นะครับ เนื่องจากว่ามันมี ไอออนแตกต่างกันนะครับ มันจะทำให้ยาเพลี้ยก็ดียาเชื้อราก็ดีที่เราผสมไปพร้อมๆกันเนี่ยมันจะทำให้ลดประสิทธิภาพนะครับ อย่างนี้เป็นต้นเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวค่อยติดตามคลิปผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันเป็นเรื่องของรายละเอียดนะครับ นี่ประมาณนี้ในเรื่องของการแตกยอดแตกใบนะครับ ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะครับเนี่ยยอดเริ่มเดินมาก ตอนนี้ฝากเพื่อนสมาชิกก็ดูแลในเรื่องของเพลี้ยไฟ ไรแดงนะครับไรแดงจะลงกับใบแก่ๆนะครับ แต่ถ้าสวนไหนไม่ระบาดไม่เข้าก็ไม่เป็นไรแล้วก็ดูแลตามปกตินะครับ แต่ที่สำคัญที่ ขาดไม่ได้ในเรื่องของแต่ละเดือนก็คือเป็นเชื้อรานะครับ เชื้อราทั้งทางดินและทางใบครับ ส่วนมากมักจะมาในช่วงฤดูหนาวนะครับ ในเรื่องของเชื้อรา เพราะเพราะฉะนั้นก็ให้เพื่อนสมาชิกเข้าสวนสำรวจ ในเรื่องของใบในเรื่องของอาการของใบของกิ่งของก้านประมาณนี้นะครับค่อยๆไปด้วยกันถ้าทุเรียนหนึ่งปีแล้วจะโตเร็วนะครับจะโตเร็วเนื่องจากว่า รากเขายาวแล้วนะครับออกมาหากินแล้วก็รากแข็งแรงนะครับแล้วก็ทนต่อดินฟ้าอากาศผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนมาแล้วนะครับเขาพร้อมที่จะโตเพียงแต่เราให้อาหารทางทางดินให้เต็มที่นะครับแล้วก็ให้น้ำปกติแล้วก็ให้อาหารทางใบก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ